ต้อเนื้อ ต้อลม ป้องกันและแก้ไขได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้เรามาติดตามรับชมเนื้อหานี้กันนะคะ เรื่อง ตานะคะ ตาเป็นปัญหาหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะสภาพของต้อเนื้อนี่ก็คือ เนื้อเนี่ย นะคะ ค่อยๆโผล่จากขอบมุมตานะคะ เข้ามาหาลูกตาดำนะคะ ค่อยๆมาบัง ส่วนต้อลมเนี่ยจะเป็นเส้นแดงๆนะคะ เป็นเยื่อบางๆนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ คราวนี้ต้อเนื้อต้อลมเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ เรื่องต้อเนื้อต้อลมนี้นะคะ แต่เรามีคลิปเรื่องตาแดงนะคะ อยู่ที่ อี พี สี่สิบเก้า ก็ไปย้อนดูได้นะคะที่ YouTube นะคะ Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็มีเรื่องวิตามิน A นะคะ เพื่อบำรุงสายตาอยู่ที่ อี พี สิบเอ็ดส่วนเรื่องของอาหาร สี่สิบเจ็ด อย่างที่บำรุงสายตาได้อยู่ที่ อี พี ห้าสิบ นะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้เพื่อศึกษาเป็นข้อมูลประกอบเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากถนอมดวงตานะคะ ต้อเนื้อต้อลมนะคะ เอาเรามาดูก่อนนะคะ ต้อลมหรือตาลมเป็นก้อนเนื้อนูนนะคะ ที่บนเยื่อบุตาขาว ข้างกระจกตาดำมีลักษณะเป็นแผ่นหนาหรือนูนกลมสีขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ถ้าพบมากก็จะบริเวณด้านหัวตามากกว่าหางตานะคะ บางครั้งเกิดได้ทั้งสองบริเวณ ก็จะมีอาการอักเสบเคืองตาและตาแดงๆได้ก็เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณต้อลมเนี่ยก็จะแดงเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนต้อเนื้อหรือเขาเรียกว่าตาลิ้นหมานะคะ เป็นต้อลมที่ขยายตัวใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นนะคะ จนลามเข้าไปที่บริเวณกระจกตา มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นใยโยงไปนะคะ ซึ่งมีฐานอยู่ที่ตาขาวและยอดแหลมยื่นเข้าไปในกระจกตาดำ อาจเกิดได้ทั้งด้านหัวตาและหางตา แต่มักพบบริเวณหัวตามากกว่านะคะ ต้อเนื้อต้อลมนะคะ ก็สร้างความรำคาญให้นะคะ หลักฐานทางการแพทย์ระบุว่าเกิดจากตาถูกรังสีอัลตราไวโอเลตมากเกินไปนะคะ ก็คือแสงแดด ยู วี เราเนี่ยแหละส่องมากเกินไปทำให้เรากระพริบตาบ่อย นะคะ หรือว่าตาแห้งนะคะทำให้เยื่อบุเซลล์ตาขาวสร้างสารโปรตีนและไขมันมากกว่าปกติ จนเกิดเป็นก้อนหรือแผ่นหนาบนเยื่อบุตาขาวข้างกระจกตาดำ เนื่องจากประเทศไทยมีแสงแดดจัดตลอดทั้งปี ดังนั้นจึงพบผู้ที่เป็นต้อลมเนี่ยได้บ่อยมากนะคะ อาการอาจไม่มีอาการใดๆ ถ้ามีอาการต้อลมอักเสบ ตาจะแดงช้ำในบริเวณรอบต้อนะคะ และรู้สึกระคายเคืองเหมือนมีผงเข้าตาตลอดนะคะ ต้อลมและต้อเนื้อไม่ใช่เนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งนะคะ แต่จะทำให้ตาเกิดการอักเสบได้มากกว่าปกติควรป้องกันไม่ให้ต้อลมอักเสบบ่อย เพราะจะทำให้กลายเป็นต้อเนื้อที่มีเนื้อเยื่อลามเข้าไปบังที่จุดศูนย์กลางของกระจกตาดำ และทำให้ตามัวจนมองเห็นไม่ชัดนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าอาการเป็นแบบนี้ ส่วนการป้องกันเนี่ยก็คือเราป้องกันได้โดยไม่ให้ดวงตาถูกแสงแดด โดนลม โดนฝุ่นและควันเข้าโดยตรง ก็คือเราสามารถสวมแว่นกันแดดนะคะ เพื่อเมื่อออกไปเผชิญกับแสงแดดลมกลางแจ้งนะคะ และเลนส์กันแดดเนี่ยควรมีคุณภาพที่ดี และควรมีคุณสมบัตินะคะ ดังนี้นะคะ หนึ่ง เคลือบสารที่มีประสิทธิภาพสูงในการกรองแสงรังสีอุลตราไวโอเลตรังสี ยู วี สารเคลือบดังกล่าวจะต้องใสไม่มีสี และสามารถเคลือบกับเลนส์แว่นตาได้ทุกชนิด สอง สามารถลดความจ้าของแสงแดดลงได้ ซึ่งความเข้มและสีของเลนส์จะช่วยลดความสว่างเพื่อทำให้รู้สึกสบายตาขึ้น ดังนั้นควรเลือกสีและความเข้มตามความพอใจของผู้ใช้ หากจะให้การมองเห็นป้องกันสมบูรณ์แบบมากขึ้น ควรสวมหมวกปีกกว้างด้วย ก็คือป้องกันไม่ให้แสงแดดกระทบลงบริเวณตาโดยตรงนะคะ ผ่านแว่นนะคะ เพราะบางทีแว่นตาเนี่ยไม่สามารถกันแสงแดดจากข้างบนได้หรือด้านข้างได้นะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มงานอุตสาหกรรมที่มีการเชื่อมโลหะ ซึ่งได้รับรังสีอุลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี ในระดับสูงมาก ควรสวมแว่นตากรองรังสีตลอดเวลา และควรใช้หน้ากากพิเศษกรองรังสีขณะปฏิบัติงานด้วยทุกครั้ง นะคะ ต่อมานะคะ การรักษากรณีที่ต้อยังมีขนาดเล็ก หากดูแลดีจะไม่ให้ไม่เกิดอาการผิดปกติมากขึ้น ก็พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่กล่าวมาแล้วนะคะ เพื่อให้ต้ออักเสบลดลงเนี่ย ก็ใส่แว่นตาเพื่อป้องกันแสงแดดกันลมกันฝุ่นกันควัน ไม่นอนดึกเกินไป ลดการดื่มสุรา หลับตาเพื่อพักสายตาเป็นระยะระยะนะคะ มองไกล ใกล้บ้างมองไกลบ้างสลับกัน สองถึงสาม นาทีนะคะ หลังจากเพ่งสายตานะคะ หรือทำงานจ้องอะไรวัตถุใกล้ๆเป็นเวลานานๆก็ควรมองไกลบ้าง สลับกันในแต่ละชั่วโมงนะคะ การปฏิบัติเช่นนี้จะทำให้สบายตาขึ้น บางทีอาจจะต้องหาต้นไม้หรืออะไรสีเขียวๆมาวางไว้ข้างๆโต๊ะทำงานด้วยนะคะ จะช่วยรีแลกซ์สายตาได้ดีขึ้น หากเป็นต้ออักเสบควรให้ควรได้รับยาหยอดตาตามคำสั่งแพทย์นะคะ เพื่อบรรเทาอาการอักเสบ แต่ถ้าตาไม่แดง ไม่คัน ระคายเคืองบ้างนะคะ ก็ไม่ควรหยอดตา เพราะยาต้องใช้เมื่ออักเสบเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นึกจะเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็หยอดตานะคะ ไม่ได้ทำให้ต้อหายไปนะคะ ต้อลมกับต้อเนื้อเนี่ยขนาดเล็กไม่มีอันตรายต่อดวงตา ถ้าดูแลรักษาให้ดีก็หลีกเลี่ยงไม่ให้ต้ออักเสบก็จะไม่มีผลเสียต่อบุคลิกภาพ ดังนั้นการผ่าตัดเพื่อเอาต้อออกจึงไม่จำเป็น ส่วนต้อเนื้อที่มีขนาดใหญ่หรืออักเสบบ่อยจนเห็นได้ชัด เมื่อเราไปพบจักษุแพทย์แล้วท่านก็จะแนะนำให้ทำการผ่าตัดลอกต้อเนื้อออกได้นะคะ อันนี้ต้องปรึกษาจักษุแพทย์นะคะ ก็คือหมอที่ตรวจดวงตานั่นเองนะคะ สำหรับการลอกต้อเนื้อค่ะ สามารถให้ยาชาทำการลอกต้อเนื้อได้ ไม่ต้องมีการดมยาสลบและผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องนอนพักที่โรงพยาบาล การลอกต้อเนื้อมีสามแบบนะคะ ก็คือการลอกต้อเนื้อแบบไม่ปลูกเนื้อเยื่อ จักษุแพทย์จะลอกต้อเนื้อออกแล้วทิ้งบริเวณที่ลอกไว้นะคะ ให้เนื้อเยื่อเนี่ยมีการงอกกลับมาคลุมส่วนที่ลอกออกไปเอง ก็เป็นวิธีการผ่าตัดที่ใช้เวลาน้อย มีโอกาสสูงที่จะเกิดการงอกใหม่ของต้อเนื้อได้นะคะ ส่วนวิธีที่สองก็คือลอกต้อเนื้อแบบปลูกเนื้อเยื่อ โดยใช้เยื่อบุตาขาวนะคะจักษุแพทย์จะลอกต้อเนื้อออกแล้วเลาะเอาเยื่อบุตาขาวส่วนที่อยู่ใต้เปลือกตามาแปะไว้นะคะ หรือมาปะไว้เพื่อปลูกเนื้อเยื่อให้บริเวณที่ต้อถูกลอกออกไปก่อน การผ่าตัดวิธีนี้เพื่อลดอัตราการงอกใหม่ของต้อเนื้อได้ ได้มากขึ้นนะคะ จากวิธีเดิมวิธีแรกถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะลดลงไปเหลือเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะงอกใหม่นะคะ ต่อมานะคะก็คือการลอกต้อเนื้อแบบปลูกเนื้อเยื่อโดยใช้เยื่อรกนะคะ จะใช้กรณีที่ไม่สามารถใช้เยื่อบุตาขาวได้ก็คือเยื่อบุตามีแผลเป็นจำนวนมากหรือมีต้อหินนะคะจำเป็นต้องใช้เยื่อบุตาขาว นะคะ เพื่อการผ่าตัดต้อหินในอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ คือเราอาจจะต้องเก็บเยื่อบุตาขาวไว้เพื่อผ่าตัดต้อหินนะคะ การดูแลหลังผ่าตัดลอกต้อนะคะ ก็งด งดน้ำเข้าตานะคะ หมายถึงว่า เป็นหมายถึงปิดตาไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน งดขยี้ตาเป็นเวลาสองสัปดาห์ จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดลมฝุ่นและควันเพื่อป้องกันการช้ำของต้อเนื้อนะคะ ก็งดการใช้ แรงยกของนะคะ หรือเบ่งนะคะ หรือไอหรือจามรุนแรงก็ต้องพยายามประคองไว้นิดนึง เพราะมันมีแรงดันขึ้นลูกตานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือว่า เราจะต้องพยายามพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในกลุ่มที่ต้องใช้ยาหยอดตา นะคะ เพื่อลดการอักเสบระคายเคืองของตาจากอาการคันตามากนักนะคะ เวลาหยอดตาเราดึง ดึงถุงใต้ตาลงแล้วก็หยอด แต่ก่อนหยอดควรล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ อย่าลืม เปิดฝาเสร็จหยอดนะคะ สองหยดนะคะ แล้วก็กลิ้งลูกตาไปมาบนล่าง หยอดอีกข้างหนึ่งสองหยดนะคะ แล้วก็กดหัวคิ้วนับหนึ่งถึงสิบค่อยปล่อยมือนะคะ มันจะไม่ขมลงลงคอ สังเกตดูเวลาเราหยอดตามักจะขมลงคอนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้เรารู้สึกเฝื่อนคอ แล้วก็ไม่อยากทานอะไรนะคะ ก็เป็นการป้องกันได้นะคะ แล้วก็พยายามการกลิ้งตาหลังจากหยอดตาแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้ ยาเนี่ยเคลือบตาแล้วก็ลดอาการอักเสบได้เร็วขึ้นนะคะ และที่สำคัญเวลาเปิดยาหยอดตาแล้วใช้ได้แค่เดือนเดียวนะคะ ไม่ควรเก็บไว้นานนะคะ ยาหยอดตาหมดอายุ นะคะ อย่าลืมก่อนใช้ยาหยอดตาทุกครั้งล้างมือให้สะอาดนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคด้วยความห่วงใยนะคะ หมอปอก็เป็นห่วงทุกท่าน อยากให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพที่ดี ก็อย่าลืมติดตามคลิปเรื่องตาแดงนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นี้เลยนะคะ ย้อนหลังไปดูที่ อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะคะ ถ้าเป็นตาแดงก็ไปศึกษาดูได้ ส่วนเรื่องอาหารที่จะบำรุงสายตาอยู่ที่ อี พี ที่ ห้าสิบ มี สี่สิบเจ็ด อาหารบำรุงสายตาได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องวิตามิน เอ นะคะ เพื่อบำรุงสายตามีอยู่ในพืชผักผลไม้ก็อยู่ที่ อี พี ที่ สิบเอ็ด ก็ฝากติดตามคลิปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยหมอปอหามาเพื่อนำประโยชน์มาให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องโรคนะคะ วันนี้นำเสนอเรื่องต้อเนื้อต้อลม นะคะ เพิ่งอุบัติการมีค่อนข้างเยอะขึ้น เพราะว่าเยื่อบุตาแห้ง อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ การจ้องคอมนานๆ หรือใช้สายตาเยอะๆ ก็กระพริบตาบ่อยๆหน่อยนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยอยากให้ทุกท่านแข็งแรงและสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ